สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับเซลล์ตี๋รถบรรทุกปากช่องเหมือนเดิมนะฮะวันนี้นะฮะมีรถที่เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นรถช่วงยาวนะครับ เดี๋ยวเป็นรถรุ่นอะไรนั้น เดี๋ยวเซลล์ตี๋จะพาไปชมหน้ารถกันเลยนะครับไปครับไป มาครับแล้วรถที่เราจะนำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ ก็คือตัวเจ้า FRR ตัว 210 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวช่วงยาวที่สุดนะครับของรถบรรทุก FRR ตัว 6 ล้อของเรานะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวช่วงยาวที่6เมตร50นะฮะ วันนี้ก็มาพร้อมกับตัวถังนะครับ เป็นตัวกระบะอลูมิเนียมนะครับ แผงข้างเป็นอลูมิเนียมนะครับ พื้นเป็นเลสโปหน้าเป็นเลสนะฮะ เป็นสไตล์วิ่งล่องนะครับ พวกนี้ก็จะ เหมาะกับหน้างานหลายๆหน้างานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้างานอาหารทะเลนะครับ หน้างานที่วิ่งผักนะครับ วิ่งล่องต่างๆนะฮะครับ เป็นเรียกได้ว่าเป็นงาน วิ่งล่อง อเนกประสงค์ก็เป็นได้นะครับ สามารถใช้งานได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ ป้องกันการเกิดสนิมนะครับ ตัวถังแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนไปลง detail ในส่วนของตัวถัง เดี๋ยววันนี้เรามาชมหัวรถกันก่อนว่ารถคันนี้ได้ทำการตกแต่งอะไรเข้าไปกับตัวรถคันนี้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ไม่พูดไม่ได้เลยในส่วนของตัวสีนะครับ สีจะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ ทำออกมาได้อย่างเนียนนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ เนียนไหมฮะ นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของตัวอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแก้มซ้ายขวานะครับ แผงใต้กระจกนะครับ ตัวครอบที่ปัดน้ำฝนนะฮะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบเรดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับตัวยืดย้ำกันชนนะครับ ย้ำหมุดนะแป๊บร่าง2เส้นแบบนี้นะครับ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะฮะ คันนี้มาพร้อมกับ ไฟสวยๆของทาง FR ที่ใส่มาด้วยนะครับ ก็คือตัวไฟหน้า โปรเจคเตอร์แบบนี้เป็นตัวไฟหรี่รูปตัว L นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่างนะฮะสวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันบ้างฮะ ด้านข้างนะฮะ ด้านข้างก็จะเป็นตัว ด้านข้างก็จะเป็นนะครับ เป็นพวกเบ้าบันไดนะครับ เบ้าบันไดนะครับ เลี่ยม ประตู นะครับ เบ้าบันไดเลี่ยมบังฝุ่นนะครับล้อชุบนะครับ บันไดลิงนะฮะ ก็ในส่วนของตัวหมวกก็จะมีการเลี่ยมหมวกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูภายในนิดนึงครับสำหรับภายในของ FRR นะฮะ ภายในค่อนข้างกว้างขวางนะครับเป็นตัว ไฟส่องแสงสว่างขนาดใหญ่นะครับ นี่ครับห้องโดยสารนะฮะ กว้างขวางนะครับพื้นที่ใช้สอยเยอะแยะนะครับเป็นตัวกระจก ไฟฟ้านะครับตัวเซ็นทรัลล็อกทั้งหมดแล้วนะครับ สวยงามนะฮะ ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวหัวรถของตัว FRR นะครับตัวนี้ก็ยังใช้เป็นตัวเครื่องยนต์ 5,193 cc อยู่นะครับเกียร์เป็นตัว 6 เกียร์เดินหน้านะครับเป็นตัวเกียร์ MZW6P เหมือนเดิมนะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดาเดินหน้า 6 เกียร์พร้อม Overdrive และเกียร์2ถึงเกียร์6เป็นเกียร์ Synchromesh นะครับแรงทนประหยัดน้ำมันแน่นอนต้อง FRR นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อในส่วนของตัวถังกันบ้างนะครับตัวถังก็จะเป็นที่เราแจ้งกันเบื้องต้นนะครับก็จะเป็นตัวกระบะอลูมิเนียมนะครับเป็นตัวแผงข้างอลูมิเนียมแบบเต็มนะสวยๆแล้วก็คอกรั้วเป็นคอกรั้วแบบสแตนเลสด้วยนะครับ พื้นโปหน้าเป็นเลสทั้งหมดนะฮะ ตัวถังก็สวยงามครับทำสีน้ำเงินเหมือนกับตัวหัวรถมานะครับเนียนๆนะ แล้วก็มีการตกแต่งแรป ขอบกระบะทั้งหมดนะฮะ โล่กลมนะครับอุปกรณ์ตกแต่งก็พวกโล่กลม เรือหงส์นะครับ ติดตั้งมาให้ครบนะครับพร้อม ก็เรียกได้ว่าเป็นสไตล์ของรถวิ่งล่องแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้ ยาวๆเลยนะครับคันนี้ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับถังน้ำมันครอบ เรทมาให้แล้วล้อเป็นล้อชุบบังโคลนเป็นบังโคลนเลสมาแล้วนะครับพวกนี้ ที่เก็บของเป็นเลสหมดนะครับ สวยงามนะครับ ครอบกระบะเป็นเรทติดตั้งเรือหงส์อพอลโลมาให้ครบๆนะครับสวยๆ ด้านหลังก็จะเป็นชุด เรทเหมือนกันนะครับไฟทับทิมมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับด้านท้ายก็จะเป็นฝาข้างก็จะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน นะครับ คอกรั้วเป็นสแตนเลสนะครับ คอกรั้วเป็นสแตนเลสนะครับพวกนี้หน้างานพวกนี้ก็ใช้ได้หลายหน้างานครับไม่ว่าจะเป็นวิ่ง งานอะไรที่มีน้ำเป็นส่วนที่เราจะต้องเกี่ยวอย่างเช่นพวกรถขนผักที่มีน้ำออกมาอย่างเงี้ยครับที่มีน้ำมาจากตัวผักหรือรถขนปลาอย่างนี้ก็ได้นะครับพวกนี้ก็จะป้องกันการเกิดสนิมได้ดีนะครับสำหรับตัวถังที่เป็นสแตนเลสอลูมิเนียมนะครับก็จะทนต่อการกัดกร่อนของตัว สนิมได้มากกว่าเหล็กนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวถัง ก็นะครับหลายท่านชอบถามว่าต่อรถยาวๆแบบนี้จะต้องมีการทำสเปคความกว้างความยาวเท่าไหร่นะครับก็ถ้าให้แนะนำนะครับรถเรายาวอยู่แล้วก็จัดเต็มชัสซีไปเลยครับ6เมตร5 6เมตร6จัดไปเลยนะครับความกว้างก็2เมตร3 2เมตร35ก็พอครับความสูงก็แล้วแต่สะดวกนะครับ2เมตร2เมตร10 2เมตร20ก็ควรไม่เกินนี้นะครับสำหรับรถสไตล์วิ่งล่องเนาะ นะครับ อ่ะไป เดี๋ยวไป ยวนโฉมด้านหน้าอีกทีนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรถที่เซลตี๋นำมาฝากนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับรถสวยๆงามๆแบบนี้เซลตี๋ไม่ควรไม่พลาดมาถ่ายเพื่อรีวิวให้กับลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันอยู่แล้วนะครับก็นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับเซลตี๋ก็ต้องขอฝากกับ รถคันนี้นะครับเผื่อออกไปวิ่งโลดแล่นนะครับให้ทุกคนเห็นก็สามารถถ่ายรูปถ่ายอะไรกันได้นะครับก็ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่เอาอย่างนี้แล้วกันเซลตี๋ขอฝากแบบนี้ดีกว่าสำหรับท่านใดที่สนใจหรืออยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของรถวิ่งล่องสวยๆแบบนี้นะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามเซลตี๋ได้นะครับที่เบอร์ 0656623641 นะครับเซลตี๋รถบรรทุกปากช่องนะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ อยากได้ รูปแบบแบบไหนแจ้งได้นะครับอยากได้การตกแต่งที่เพิ่มเติมมากกว่าคันนี้หรืออยากได้เงื่อนไขที่ support หรือว่าอยาก จะใช้ในส่วนของตัวเงินดาวมากหรือน้อยก็สามารถแจ้งเซลตี๋เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวเซลตี๋ ดูแลในส่วนของตัวเคสของรถให้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้เซลตี๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอ่ะอย่าลืมนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์ไปกดแชร์นะครับให้กับ ช่องทางการนำเสนอคลิปของเซลตี๋ด้วยนะครับเซลตี๋ มีทั้งช่อง YouTube และช่องทาง TikTok นะครับไว้ให้ทุกท่านได้ติดตาม ในส่วนของตัวผลงานนะครับก็ในส่วนของ YouTube ก็จะเป็นเซลตี๋รถบรรทุกปากช่องเลยครับ TikTok ก็เซลตี๋รถบรรทุกปากช่องเหมือนกันนะครับเข้าไปกดไลค์ไปกดแชร์กันได้นะครับอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับรถคันนี้นะครับถ้า ชื่นชอบก็ หรือสนใจก็สั่งซื้อกันมาได้นะครับหรือจะให้เซลตี๋นำเสนอก็โทรเข้ามาหากันได้นะครับอย่าลืมนะครับเบอร์โทร 0656623641 ครับผมสวัสดีครับ